สวัสดีครับ แฟนเพจ ตาต้าพระสมเด็จ หรือตาต้าบุรีรัมย์
ปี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 
วันนี้นำพระสมเด็จในลังอีกองค์หนึ่งมาให้ท่านท่านได้รับชม เพื่อพิจารณาความสวยนะครับ พระสมเด็จ เนื้อผงใบลาน พิมพ์ใหญ่ พระประธาน เป็นพระที่ ผ่านการล้างผิวมา คราบลักดำ ปิดทอง คำเปลว ด้านหน้าด้านเดียวยังมีคงให้เห็นอยู่ เป็นพระที่ผ่านการล้างผิวมา หนักพอสมควรนะครับตรงนี้ ผิวเปิด ให้เห็นเนื้อพระ ที่เป็น ผงใบลาน เนื้อสีเทาๆ เป็น พุทธศิลป์ ยุคต้น เนื้อหาสวยงามมากครับ สำหรับองค์นี้ ท่านใดชื่นชอบก็ทักกันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด สอง เก้า แปด เจ็ด เก้า หก หนึ่ง ห้า เพจ ตาต้าพระสมเด็จ
ดันให้เอง เอา
กับองค์จริงไปแล้ว
ไม่ว่างต้อง
สององค์จริงจะมีความสวยงาม พระนี้ ใช้ น้ำว่านเป็นตัวประสานนะครับ พระจึงไม่มีความ หนึก เหมือนการใช้ต่างอิ๋วและ น้ำอ้อยเคี่ยวเป็นตัวประสาน เม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาว มีให้เห็นปะปลาย แต่เม็ดสีขาว ซึ่งผมส่วนตัวเข้าใจว่าเป็น แร่ เขี้ยวหนุมาน ซึ่งเป็น แร่ชนิดหนึ่ง ที่ใช้ในการ สร้างพระสมเด็จ ชื่นชอบทักกันเข้ามาได้ครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า แปด เจ็ด เก้า หก หนึ่ง ห้า
บัง
喂，你来你来。
บัง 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 บัง。